อ๋อ ได้เออเออเออได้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 เดี๋ยวจะไปดูให้เดี๋ยวเนี้ยโทรจังเลยช่างก็มาดูให้แล้วไม่เยงจะให้มันเยงถึงไหนวะ ฮู้
เฮ้ย แกเป็นใคร หยุด ขอโทษนะครับ เมื่อตะกี้นี้คุณเห็นคนผิดสังเกตขึ้นมาบนนี้ป่ะครับ เดี๋ยวก่อน แกคิดว่าแกจะตบตาฉันได้เหรอ หยุด
เฮ้ย เฮ้ย ไอหมอนั่นหน้าเหมือนคนที่ถูกยิงตายที่ไร่ข้าวโพดอย่างกับแกะ อะไรกันวะ หรือว่าจะเป็นวิญญาณมันกลับมาห้องที่มันเคยพัก โอ้ยเป็นไปไม่ได้อะ ถีบแรงขนาดนั้นมันคนชัดๆ หัวหน้าครับ เห็นที่ว่างานที่ดงเย็นเนี่ยจะไม่ง่ายซะแล้วแหละครับ แต่มีตัวแสบโผล่เข้ามา และที่น่าตกใจก็คือ หน้ามันเหมือนคนที่ถูกเก็บที่ไร่สมันดงมาก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันพวกไหน เห็นที่ว่าผมต้องเพิ่มชื่อมันลงในบัญชีดำของผมอีกคนหนึ่งแล้ว
มันไวอย่างกับประหลอด ฉันไม่มีโอกาสเห็นหน้ามันด้วยซ้ำ แต่ที่แน่ๆนะ การที่มันเข้ามาในห้องเนี้ย แสดงว่ามันต้องรู้เรื่องการตายของน้องฉัน บางทีนะ มันอาจจะเป็นที่พวกคนร้ายที่เข้ามาทำลายหลักฐานในห้องนี้ก็ได้
แล้วแกเจอหลักฐานอะไรบ้างวะ
นอกจากท่อประปาแตกแล้วน้ำรั่วแล้วเนี่ย ก็มีแค่ไพ่สำรับเดียว
งานเนี้ย ถ้าจะยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรอีกวะ ไม่มีหลักฐานอะไรไว้ให้ดมกลิ่นเลยเว้ย
ต่อให้ฉันต้องลงไปงมให้ฆาตกรจากในนรก ฉันก็จะลากคอมันมาให้ได้
เออ นี่แค่ก้าวแรกของแกนะ ก็เจอมือดีเข้าซะละ แกต้องใจเย็นๆนะเว้ย ฉันไม่รู้ว่าต่อไปแกจะต้องเจออะไรอีกบ้าง แกอย่าเพิ่งแฉตัวเองให้ใครรู้นะเว้ย เพราะว่าแกต้องฝังตัวอยู่ที่นั่นอีกตั้งนาน
ฉันพร้อมอยู่แล้วแหละ ว่าแผนการขั้นต่อไปของแกมา
พรุ่งนี้จะมีชาวบ้านคนหนึ่งที่ชื่อว่าลุงเจี๊ยบไปรับแก แต่แกต้องเก็บเนียนนะเว้ย เขาไม่รู้ว่าแกเป็นตำรวจ รู้แต่ว่าแกจะมาหางานทำที่ดงเย็น เออ แค่นี้นะ เลิกกัน
ครับครับจัดการให้เรียบร้อยนะ เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา ต้องการเท่าไหร่บอก
คุณพ่อคะ เดี๋ยวนุชขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
จะลง ดูแลที่ดี
แล้วนี่พี่พดาจะกลับแล้วเหรอคะ
อ๋อจ้ะพอดีพรุ่งนี้เนี่ยพี่มีประชุมแต่เช้า ขอตัวก่อนนะจ๊ะ ดีจ้ะสวัสดีจ้ะ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ คุณแนบ
สบายดีหรือป้าดา
ฉันสบายดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วย
ถ้าวันนั้นผมไม่ปล่อยมือจากคุณ ป่านเนี่ย คุณคงไม่ถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวแบบนี้หรอก
คุณปล่อยมือฉันเถอะค่ะ ปล่อยมือฉันนะฉันเจ็บ โอ๊ย
ที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย ผมไม่ได้สงสารคุณนะ แต่ผมสมเพชคุณ ที่คุณถูกไอ้กระจอกนั่นน่ะทิ้ง
นี่ คุณเลิกพูดถึงอดีตสักทีได้ไหม ฉันลืมมันไปหมดแล้ว
แต่ผมยังไม่ลืม ไม่ลืมในสิ่งที่คุณทำกับผม คุณเลือกไอ้นั่น แทนที่จะเป็นผม
ฉันจะบอกคุณไว้นะ ต่อให้ฉันต้องเลือกใหม่ ฉันก็จะเลือกเขา ไม่ใช่คุณ
พดา
เราอาจจะต้องเจอกันอีกในสังคมนี้ ฉันขอให้คุณทำเหมือนว่าเราสองคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ฉันขอนะคะ
เออ
คิม
คิม
ใครโทรมา ยอมโชว์เบอร์
รับหน่อยสิ เอ้ย
โทรมาอีกแล้ว
เอ้าพี่เพดา เอ๊ะ เอ่อพี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
พี่ไม่ได้เป็นอะไรจ้ะพี่คงเหนื่อยนะ
งั้นเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านดีกว่านะ
จ้ะ
โรคจิตที่ไหนโทรมา
ผู้กองครับเดี๋ยวครับ
โอ้โห
เอ้า ว่าไงจ๊ะ
ผมได้ประวัติของคุณนุชกันดาเจ้าของเบอร์โทรศัพท์ที่ผู้กองให้ผมสืบมาแล้ว ครับผม
ว่ามา
คุณนุชการดานะครับผมเธอเป็นลูกสาวของนายแนบจิตรุ่งนักธุรกิจใหญ่ที่มีข่าวว่ากำลังจะลงเล่นการเมืองตอนนี้นะครับ
อ๋อเหรอ เออ ลูกสาวคนรวยไฮโซระดับนั้นน่ะ
ครับ
ไปทำอะไรกับน้องชายอัคนีวะ
ถ้าอยากรู้ก็ต้องตามไปดูสิครับ คุณนุชการดานะครับผมเธอเปิดร้านขายเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้านนำเข้าหรูหราอยู่ที่สุขุมวิทนะครับผม
คนไหนวะ
ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล อ่าได้ยินไหมคะ ฮัลโหล ไม่ทราบว่าคุณเป็นใครหรอคะ ถ้าโทรมาแล้วไม่ยอมพูดเนี่ย คราวหลังคุณก็ไม่ต้องโทรมาแล้วกันนะคะ โอ๊ยโอ๊ย
ผมต้องขอโทษจริงๆเลยนะครับ แหมมัวแต่แหงนมองโคมไฟไม่ทันเห็นคุณเอ่อนี่คุณเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย
เจ็บสิคะ เพราะคุณกำลังเหยียบเท้าฉันอยู่ค่ะ
โอ้ ขอโทษจริงๆครับแหมผมนี่ทั้งชนทั้งเหยียบ ต้องโทษไอ้สินค้าร้านเนี่ยมันสวยงามดึงดูดสายตาผมจนทำให้ผมมองไม่เห็นสาวสวยที่ยืนอยู่
ขอบคุณมากค่ะ ที่ให้เกียรติชมร้านของฉัน ขอตัวก่อนแล้วกันนะคะ
อ๋อ นี่คุณนุชการดาเจ้าของร้านเองเหรอครับผมนี่แย่จริงๆนะครับทั้งเซ่อทั้งซุ่มซ่าม เออและนี่เท้างามๆของคุณเป็นอะไรไปหรือเปล่าครับเนี่ย ผมต้องพาส่งโรงพยาบาลไหมครับ
ไม่ต้องค่ะ ฉันไม่ได้เป็นอะไร เชิญคุณเลือกสินค้าตามสบายเลยนะคะ แล้วก็ อย่าเผลอไปเหยียบเท้าใครเขาอีกแล้วกันนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนเหยียบเท้าฉัน
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ มีอะไรหรือเปล่าครับคุณนุช
เปล่าค่ะ ไม่มีอะไร มีธุระอะไรเหรอคะคุณสรวิทย์
อ๋อ เปล่าแล้วครับ คือผมเนี่ยเพิ่งไปซื้อคอนโดใหม่มาสี่สิบล้านนะครับ ก็เลยจะมาขอปรึกษาเรื่องออกแบบภายในนิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะมาหาคุณนุชโดยเฉพาะเลย
ถ้าอย่างนั้นก็ เชิญที่ห้องทำงานฉันข้างบนแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวครับคุณนุช คือผมยังไม่ได้ทานข้าวมาเลยนะครับ ผมว่าเราไปหาร้านนั่งทานข้าวกันไปคุยงานกันไปดีกว่าไหมครับ
ดีครับ
ผมไม่ได้ถามคุณ
ผมหมายถึงไอ้โซฟาตัวนั้นนะครับโอ้โห เบาะบุหนังดีมากเลยครับนุ่มๆนั่งด้วยกันไหมครับ
ว่ายังไงครับคุณนุช
งั้นฉันขึ้นไปหยิบกระเป๋าก่อนแล้วกันนะคะ
ผลไม้ครับคุณนุชผมตักให้ไหมฮะ
นั่งกันมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าคุณยังไม่เห็นพูดถึงเรื่องคอนโดเลย ตกลงว่าคุณซื้อคอนโดแถวไหนนะคะ
ผมยังไม่ได้ตัดสินใจเลยนะครับ
ก็ คุณบอกว่าคุณซื้อคอนโดสี่สิบล้านไงคะ
ผมว่าผมจะซื้อครับ แต่ยังไม่ได้ซื้อเลยก็เนี่ยกะว่าจะให้คุณนุชมาช่วยตัดสินใจด้วยนะครับเนี่ย เอาแถวไหนดีฮะ
ตกลงว่าคุณเนี่ยอยากจะชวนฉันมาทานข้าวมากกว่า
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าคุณนุชเนี่ย ไม่ชอบร้านนี้ ผมขอแก้ตัวมื้อเย็นแล้วกันครับไปร้านที่หรูกว่านี้ บรรยากาศดีกว่านี้
ขอโทษนะคะคุณสรวิทย์ ฉันมีธุระ ที่สำคัญกว่านี้ต้องไปทำต่อค่ะ
คุณนุชคุณนุชครับ คุณทำแบบนี้เนี่ย ไม่ให้เกียรติผมเลยนะครับ
อ๋อ แล้วที่คุณโกหกพาฉันออกมาเนี่ย คุณให้เกียรติฉันแล้วใช่ไหมคะ เอาเป็นว่ามือนี้เนี่ย ฉันเลี้ยงคุณค่ะ โอเคไหมคะ
คุณนุช คุณนุชกลับมา มองอะไรกันวะ
หายไปไหนวะ เร็วจริงๆ
คุณมาสะกดรอยตามฉันทำไม
เอ้าคุณ ผมก็นึกว่าคุณหายไปไหนแล้ว
คุณจะทำอะไรอะไร คุณคิดจะทำไม่ดีไม่ร้ายฉันใช่ไหม ที่คุณจะไอ้ไอ้โอ้โหไอ้โรคจิต
คุณผมไม่ได้จะทำอะไรคุณ เอ้า
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้นี่มันจะทำร้ายฉันช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยทีใครก็ได้
เฮ้ย เฮ้ย คุณ ใจเย็นๆหยุดตะโกน คุณ หยุด ผมไม่ใช่โรคจิตผมเป็นตำรวจ ถ้าไม่เชื่อดูนี่ นี่ คนกำลังปฏิบัติหน้าที่
คุณเป็นตำรวจแล้วคุณมาตามฉันทำไมฮะ
คุณน่ะ รู้จักกันในคิมใช่ไหม
ใช่
อืม
ทำไม คุณทำอะไรคิม
เอ้า
นี่
เฮ้ยคุณ
คุณปล่อยคิมเดี๋ยวนี้นะคุณทำอะไรคิมมาคิมอยู่ไหนอะคุณทำอะไร
คิมเขาตายแล้ว
คุณว่าอะไรนะ
นายคิมอ่ะ เขาถูกยิงตายเมื่อสองอาทิตย์ก่อน เฮ้ยเฮ้ยคุณ คุณครับ คุณครับคุณครับ คุณ โอ้ เอ้าคุณ